ไม่โดนเรียบร้อยครับ โดนแล้วครับ หนูนะครับ เต็มปากเลยครับผม ว้าว กัดหลายทีครับผม โดนแล้วครับหนูครับผม หนูนะจ๊ะ หนูนะจ๊ะ โดนแล้วครับ ไซโลครับผม ไซโลครับ กัดเหยื่อหนูนะครับ โอ้โห วัดปากฉีกหมดเลยครับผม ลองคันใหม่ด้วย ไซโลไซโลครับไซพอได้ครับผม เจ้าครับผมฝากด้วยครับหนู มีพร้อมส่งครับผม แต้มแรกวันนี้ครับ โคตรเด็ด สุดยอดครับ เราชมยาวๆครับวันนี้